สวัสดีครับมาพบกันแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
ในช่อง
พลายแซมสันขวัญเมืองค่ะ ฝาก
ฝากอะไรเร็วจังเลยวันนี้ทำอะไรครับเดี๋ยวสิครับมาตรงนี้ก่อน
ตอนนี้เรามีพัสดุมาส่งครับเขาบอกว่ากันแตกด้วย
ฮะ มีอะไรนะ
พัสดุ
โอ้ใช่กล่องพัสดุบนนี้นี่กล่องโฟมนะนี่
มาเปิดกันเลย
เดี๋ยวอ่านก่อนว่ามาจากไหน
อ่านให้หน่อยพี่เพน
นี่ อันนี้ไม่ใช่ ผู้ส่ง สุภากรแก้วพรหมดี
พอแล้ว
อ๋อจากไหนครับพ่อเอาไปดูสิ
มาพ่อมีมีดแล้ว
โอ้ยเอาแย่งกันนะครับ
มาเดี๋ยวก่อน จากอุดรราชธานีนะครับ
อุดรหรือบน
มา
ไหน
งูอยู่นี่
อ้าว
โอ้มี
โอ้ มาจากอุบลราชธานีต้องขอโทษด้วย
อ๋อ
มา
นะครับเพราะว่า
อ่านอุบลเป็นอุดรแล้วนะ
เราจะมาแกะกันเลยนะคะ
เรา ไอ
ตาลาย
ตาลายนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เจอแสงนะครับเลยมองไม่ค่อยชัดนะครับ ยังไงก็
มาจากอุบลนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับจากอำเภอเมืองนะครับจากอำเภอเมือง
แกะเลยนะพ่อ
คุณสุภากรนะครับ
โอ้ดูห มูลุ้นอยากแกะเองระวังมันจะโดนโฟมนะงา
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าข้างในมีอะไรต่างคนต่างแย่งกันนะครับต่างคนต่างแย่งกัน
จะเป็นอะไร แย่งกันอยากเปิดเอาอยากเปิดนะคะ
บอกว่าระวังแตกนะครับระวังแตก
จะเป็นอะไรด้านในนั้นนะ
เอาแกะอยู่
กำลังแกะอยู่เอา
ดูครับแกะแล้วแกะอีกโอ้โห จะได้กินไหมครับวันนี้
เขาปาดอย่างนั้นเหรอเอา
จะได้กินไหมครับวันนี้
ช่วยกันนะคะคนละนิดคนละน้อยเอา
รอลุ้นนะครับรอลุ้นกัน
ทั้งพี่ทั้งน้องเอา
ว่าข้างในนี้จะมีอะไรนะครับ
ระวังมือระวังมือเอาหมู
เอ๊ะ
เอา
รวมด้วยช่วยกันนะครับเพราะว่า
ร่วมด้วยช่วยกันมากเลย
ตอนนี้ยังไม่มีกับข้าวนะครับ
<laughs> คิดว่าต้องเป็นอาหารแน่นอนใช่ไหมถ้าเป็นกล่องโฟมแบบนี้
ไม่ใช่
เพราะว่าถ้าอย่างนี้น่าจะเป็นกล่องโฟมอย่างนี้คือน่าจะเป็นแบบของกินแน่นอนของสด
ของสดของสดเนาะ
ใช่ครับ
หมูแบรนด์คิดว่าเป็นอะไรครับ
เอาเป็นว่าเป็น
กุ้ง lobster
หมอกรอบ
ฮะ
หมอกรอบ
อะไรหมูกรอบ
หมูกรอบ
หมูกรอบ
โอ้หมูกรอบทำไมเขาจะต้องใส่โฟมล่ะถ้าเป็นหมูกรอบ อ้าวลุ้นกันค่ะลุ้นกัน
โอ้บรรจุดีมากนะครับ
ใช่โอ้โหหนาแน่นโอ้ยมีดมันจะโดนกันนะไง
ไม่เป็นคนเปิดเอง
เอาอีกแล้วเอาแย่งกัน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
<laughs>
ครับ
โอ้
โอ้
อะไรหู
มีน้ำแข็งด้วย
โอ้มีน้ำแข็งด้วย
โหเย็นอยู่
น้ำแข็งไม่ละลายเลยเหรอไง
ยังเย็นอยู่นะครับ
โอ้แสดงว่าเก็บความเย็นได้ดีมากเลย
สงสัยเป็นกุ้ง lobster
โอ้สงสัยเป็นกุ้ง lobster
เดี๋ยวเราดูครับว่า
<laughs> โอ้ยถ้ากุ้ง lobster มันใช่จะเต็มกล่องเลยบอกไง
ไม่ใช่ก็จะน็อกไว้
โอ้ น่าจะเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราเปิดดูก่อนนะครับเราเปิดดูก่อน
โอ้หนาวมากเลย
มีอะไรบ้าง
อย่าลืมนะครับต้องดูมีชื่อด้วยครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มีชื่อด้วยมีชื่อด้วยอย่าเพิ่ง
มีคำแตกด้วย
นี่บ้านพ่อมหาอย่าเพิ่งโอ้ย้
โอ เดี๋ยวเนาะงานนะ
นี่
อันไหนบ้านพ่อมหานี้
นี่ครับนี่ครับ
นี่ของ
อ๋อถุงนี้บ้านพ่อมหา
ครับ นี่
ยังไงเอาไปให้กระเพาะ
อย่าเพิ่
อย่าเพิ่ง
งโอ้ยหนอ
นี่ของพ่อ
โอ้อันนี้เป็นของแซมสันขวัญเมืองนะครับ
อ๋อแยกถุงมาแล้วเนาะ
ใช่ครับแล้วก็ add ไลน์ไม่ได้จ้ะ
อ๋อ
อ๋อ
ตอนนี้น่าจะได้แล้วใช่ไหม
นี่น่าจะได้แล้วนะครับจะได้แล้ว
อ๋อขอบคุณนะคะของฝากนะคะจากอุบลนะคะ
เราจะเอาไปส่งกันเลยนะครับ
ครับขอบคุณมากเลยนะครับ
อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับในดูของเราสิครับมีอะไรบ้าง
เป็นของเรานะครับ
หมูนี่เกินไปแล้วนะหมูนี่ ใจเย็นๆปลาสลิด
ปลาสดีน ปลาแซลมอน
ปลาแซลมอน ปลาอะไรอีก
กุ้งล็อบสเตอร์
กุ้ง lobster นี่กุ้ง lobster จะสู้อาหารแบบนี้ได้ไหม
โอ้ อันนี้คือโอ้โห ไส้กรอกจากอุบลครับ
โอ
มาดูห้น่อย
โอ้
นี่ครับโอ้โห
ดูเอา นี่แม่ชอบแบบนี้มากกว่ากุ้ง
นี่ครับ
lobster อีกนี่
นี่ครับ
นี่
ยังไงชอบกุ้งล็อบสเตอร์กว่านี้
อันนี้น่าจะเป็น ทรงเครื่องนะครับเป็นทรงเครื่อง
โอ้ ที่เราเคยกินเนาะ
ใช่ครับอร่อยมากเลยนะครับ
อร่อยมากนะคะอร่อยมากเจ้านี้บอกเลยว่าอร่อยจริงๆ
สุดยอดเลยนะครับความอร่อยนะครับเพราะว่าเรากินแล้วถูกใจเรามากนะครับ
ถูกใจมากเลยนะคะ
ใช่ครับ
งาน
เดี๋ยวเราจะมาเปิดอีกอันนี้ว่าเป็นอะไรนะครับ
เป็นอะไรไม่เหมือนกันใช่ไหม
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
แบนใส่กล่อง
หืม
แต่ทาง FC บอกว่า
มาดูสิ ปลา
อาจจะยังไม่เป็นนะคะบางอย่าง
โอ้อันนี้จะเป็นวัวครับตัวนี้ อันนี้เนี่ยมัมมัมมัม
เนื้อวัว มัม
มัมมัม
ไหน
อันนี้มัมนะครับนี่มัม
มัม
ไหนบอก
มันจะเป็นมัมนะครับ
อันนี้ก็ เป็นกับข้าวของเรา
โอ้ได้หลายมื้อเลยครับ
ไปหลายมื้อเลยนะคะต้องกราบขอบพระคุณนะคะคุณอะไรเนาะคุณโอ FC จากอุบลนะคะ
มีเด็ดเดียวด้วยนะครับ
โอ
โอ้โ
้สุดยอดสุดยอด
หมูแดดเดียว
หสุดยอดมากเลยครับเดี๋ยวเราจะเอาไปแช่เย็นไว้เลยนะครับ
แช่เย็นได้กินหลายมื้อนะคะ
เดี๋ยวหมูแดงจะเอาไปเสิร์ฟตะพด
โอ้หมูแบนจะเอาไปเสิร์ฟตะพดนะไป
อันนี้ไปเลยครับไปเลย
นี่
ไปเดี๋ยวเราจะไปเสิร์ฟตะพดนะคะเอาเดี๋ยวรอด้วยรอด้วยครับรอด้วย
แน่ถือกล้องไปก็ได้
ไปทางนี้ไปทางนี้ มาทางนี้
ไปทางนี้ไม่ได้
ดู มาทางนี้
ทางนี้
ไม่ฟังอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะโดนละโดนละ นี่ขนาดต่อหน้ากล้องนะครับนี่
Happy birthday.
โอ้มี Happy birthday ด้วยเอา
Happy birthday. Happy birthday.
<laughs> นี่ขนาดแค่ส่งของฝากนะครับ มีร้องเพลง
Birthday to you. Happy birthday to you.
มันเกี่ยวอะไรกันไหมนี่ดูค่ะ
Happy birthday to you.
เอาเร็วๆเว้ย
Happy birthday. Happy birthday to you.
ไม่ได้เกี่ยวกับงานวันเกิดนะคะอันนี้หมูของเราเพี้ยนเพี้ยน
ขอให้เจ้าภาพสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับ
Happy birthday ปั้นแก้ว
เอออันนี้จากคุณโอ
คุณโ
อุบลนะคะ อุบล
ขอบคุณมากๆ
ที่เคยฝากมาให้กินนะคะ
อ๋อ
เอออร่อยอร่อยนั่นนะคะ
โอ้
ขอขอบคุณนะคะ ของฝากทั้งสองบ้านของเรานะคะ ขอบคุณมาก
เดี๋ยวจะรีไซน์ให้ดูครับ
ๆ อะไรรีวิว
ก็รีวิว
โอรีไซ
<laughs>
เออ สมองเลอะเลือนแล้วครับ รีวิวเป็นรีไซส์แล้วอะเราก็น่าจะเป็น ได้กับข้าว กันหลายหลายมื้อเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ได้หลายมื้อเลยหลายหลายเวลาช่วงนี้ เพราะว่าอาการไปหาซื้อกับข้าวก็ยากพอสมควร เพราะว่าไม่ค่อยได้เข้าตลาดนะคะ ช่วงนี้กินแบบง่ายๆนะเราก็จะได้ย่างได้ทอดเนาะเมนูแต่ละวันนะ อย่าเล่นใช้ประโยชน์ได้นั่นน่ะนะ
แค่โยน
ไปวันนี้หมูจะทำเมนูอะไรให้กินครับ
ข้าวผัด
ฮะข้าวผัดอะไร
ข้าวผัดหมู
ข้าวผัดหมู
ข้าวผัดลูกชิ้น
อืม
ไม่นะจะข้าวทำข้าวผัดให้ ไม่สอนจะทำข้าวผัดเลยจริงๆไม่รู้จะทำเลย
ฮะ
ไม่รู้จะทำข้าวผัดเลย
ไม่รู้จักทำข้าวผัด
สอนมาหน่อยสิ
แม่ยังไม่อยากสอนหรอกเพราะว่าถ้าสอนไปแล้วงาจะทำอะไรรู้ไหม
อืม
จะกินเยอะ
อ้าคุณแม่สอน
อ่ะ
สอนมาก่อน
เอาไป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 ทำกับข้าวกินก่อนวันนี้ดึกแล้ว
แม่ทำมันทำข้าวผัด
อืม
ไม่อยากกินข้าวผัดนะ
ไม่รู้ว่าไส้กรอกเมื่อกี้จะเป็นยังลองเอามาฮะยังใช่ไหม
ไปหาเมื่อเรา
เมื่อกี้น่าจะยังไม่เป็นนะคะ เราต้องเก็บไว้สักวันสองวันก่อนเนาะถึงจะเป็นนะคะ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะอ่ะอวยพรหน่อยครับ คุณพ่อคุณลูก
เดี๋ยวต่อ
Happy birthday.
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอาเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวฝ่ายสอนจัดการอีกแล้ว เดี๋ยว <laughs> เวลาเป็นการเป็นงานเราเล่นนะครับ
โทษที โทษทีครับ ขอโทษครับ
เอาเร็วๆ คุณพ่อ
ไม่รู้เรื่องงานอะไรไม่รู้เรื่อง
เออ
ใส่หน้ากล้องซะเลยเนี่ย
เออ
ไม่ใช่โลกสวยนะ พูดไม่ฟังกันน่ะ
นั่น เอาแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่ใช่ดุแค่ช้างนะ อวยพรให้กับคุณโอนะคะ เอาเลยว่ะ
ขอพรเลยว่ะ เมื่อกี้ก็ birthday มาแล้วก็อวยพรเลยว่ะ
อวยพรว่ะ เอ้า birthday ที่ happy birthday ยังเป็นเลย เอ้า
ยังไงก็ขอบคุณคุณโอนะครับ ที่ช่วยส่งอาหารมา
ก็ยืนนิ่งๆ
ขอบคุณมากๆ นะครับ สำหรับอาหารในหลายๆ มื้อนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เหมือนกับว่านะครับ โควิดนะครับ เราก็ออกไปไหนไม่ได้นะครับ อยู่บ้านนะครับ ก็ขอบคุณ ก็ขอให้
กิจการเนาะ
กิจการของท่านนะครับ ที่เกี่ยวกับอะไรนะ เกี่ยวกับแหนมไส้กรอก หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เนื้อแดดเดียวนะครับ ก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองนะครับ เจริญรุ่งเรืองตลอดไปนะครับ แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ขายดิบขายดีเนาะ
ทำอะไรก็สมหวังทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการนะครับ ยังไงก็ขอบคุณจริงๆ นะครับ ขอบคุณจากใจในซุ้มพลายแซมสันขวัญเมืองนะครับ ก่อนที่จะจากก็ขอให้ฝากติดตามด้วยนะครับ ในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะครับ ฝากกดติดตาม
ให้พี่แพนเขาปิด
ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะครับ ยังไงก็ขอบคุณอีกครั้งครับ ครับ ว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ